ค่ะเพื่อนๆ นี่ ดูลูกมันนะคะ มีความสวยงามมากเลย สีชมพูอ่อน ถ้าลูกที่มันยังไม่สุกนะคะ มันจะประมาณนี้ ถ้าสุกแล้วมันก็จะประมาณสีชมพูนะคะ สุกมากหน่อยก็สีชมพูเข้มค่ะเพื่อนๆ นี่ต้นเดียวนะ แต่ไม่อยากจะบอกเลยว่าตรงนี้มันเป็นดงเลยนะคะ เพื่อนๆ เดินไปตรงไหนก็ใช่หมดเลยค่ะ นี่ ชิมได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ กินได้นะคะ นี่ชิมได้เลย บางทีเวลาเราเข้าป่านะ เราก็จะเจอความสวยงามของลูกไม้ป่าแบบนี้ค่ะ ดูต้นนี้นะเพื่อนๆ โอ้โห แบบดกอลังการมากเลย ดกอลังการมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ชอบมากเลยลูกไม้ป่าเนี่ย นี่ โอ้ย เอาความสวยงามมาฝากเพื่อนๆ กันนะคะ เพื่อนๆ ลูกไม้ป่าเยอะเลย แต่ตอนนี้นะ ดูนะ ยิ่งเดินเข้าไปยิ่ง โอ้ ชอบค่ะ ชอบ เอามาฝากเพื่อนๆ กันนะคะ ความสวยงามของธรรมชาติค่ะ